วัสดีค่ะทุกคนยังอยู่
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องกราบต้องกราบ
พบกับช่องโอ My God นะคะก็ยังอยู่ในโหมดมนุษย์ออฟฟิศซินโดรมนะคะก็คือ
ให้เขาใส่เสื้อผ้าให้เขากลับมาลองใส่ ใส่เขาบอก แต่อายเขาด้วยเขาบอกหนูก็เลยบอกเอ๊ะอันนี้หนูมาถึงกลับ
จากคลิปที่แล้วนะคะโอรีวิวตัวยาเจลบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะแล้ววันนี้โอก็จะมาแชร์เหมือนว่า
มาอาจารย์บอกอายเขาด้วย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนูก็บอกเนี่ยลองไหมคะพี่
รีวิวผลิตภัณฑ์ที่โอกินอยู่นะคะ อันนี้โอกินอยู่จริงๆก็คือโอจะเป็นคนที่ใส่รองเท้าส้นสูง
ลองเป็นตัวนี้ไปก่อนเป็นตัวแบล็คโทนเนี่ยไปก่อนเลย พอกินไปได้สักประมาณ2 เดือนค่ะอาจารย์เขาโทรมา
แล้วก็เดิน แล้วก็ยืนเหมือนเป็นเวลานานๆอะแล้วโอแบบจะต้องเดินขึ้นตั้งแต่ชั้น 1ยันชั้น 3อะ
บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีปัญหาแล้วมากี่คนก็ได้หมดแล้ว ตอนนี้แบบว่าไม่ต้องไม่ได้เสียเงินฟรีแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนเลยเพิ่งโทรกลับเข้ามาสั่งกับหนูใหม่เมื่อสักประมาณ
มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนโออะปว ดเข่าแล้วเดินแบบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะ
เดือนที่แล้วค่ะประมาณช่วงกลางๆเดือนที่แล้วเอง
ก็คือตัวเนี้ยที่ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยที่โอเลือก
ก็โทรกลับมาสั่งกับหนูใหม่สั่งไป
รับประทานอยู่นะคะก็คือ Fortamin นะคะตัวเนี้ยเป็น
รอบนี้สั่งไป 16 กล่องหนูบอกอุ๊ยอันนี้แหละได้ผลจริงแล้ว
มันจะด
เขาบอก สั่งมาเลยเขาบอก 16กล่องกินได้ไม่อั้นเขาบอก
ีกว่าตัวแคลเซียมก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์
ตอนนี้ก็สั่งไป16กล่องเพราะทีแรกให้กินลองดูแค่10 กล่อง
สำหรับเสริมกระดูกและฟันนะคะตัวเนี้ยโอเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มนม
พอกินไป 10กล่องประมาณเดือนหนึ่งเดือนที่2 ก็โทรมาหนูเลยบอกเนี่ย
โอก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่มันควบคุมเรื่องการดูแลเหมือนเรื่องกระดูกแล้วก็ช่วยแบบว่า
ตอนทุกวันเนี้ย เอามาเลยกี่คนก็ไหล แผงหมดแล้วเขาบอกใช้งานได้ดีแล้วไม่มีปัญหาแล้วเขาบอกก็เลยแบบมีแนะเพิ่งแนะนำเพื่อนให้
ยับยั้งเหมือนความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือโอถึงไม่ค่อยมีอาการปวดเมื่อยแบบ
เพื่อนสั่งตัวนี้ เมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ปวดเมื่อยเวลาที่เรานั่งหน้าจอนานอะเพราะว่าตัวเนี้ยที่โอกินอยู่ก็คือตัวนี้นะคะก็คือ Fortamin ตัวเนี้ย
ช่วงตอนที่ 2 แต่นี้ก็สั่งมา รอบ ตลอดอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยแนะนำอยากแนะนำลูกค้า
โอรับประทานครั้งละ 2 เม็ดนะคะก็
จริงๆคือถ้าเป็นในเรื่องของการแข็งตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
พร้อมมื้ออาหารเช้าทำไมต้องรับประทาน
ของชาวบ้านก่อนเรากับแฟนว่ามันจะแตกแต่ว่าเขาจะเป็น
พร้อมมื้ออาหารเช้าเพราะว่ามันสามารถดูดซึมได้เร็วตอนนี้โอก็หมดไปแล้วนะคะ1 แผง
อาจจะเป็นหนุ่มๆประมาณ 22 23 25 อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขากินไปก็อันนี้เขาจะไปเห็นผลในเรื่องของ
2 แผงแล้วตอนนี้ก็คือเป็นแผงที่3 แล้วที่โอกำลังกิน
ความใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
รับประทานไปเนี่ยนะคะวันละ2 เม็ดก็คือ Fortamin
ถามว่าถ้าเกิด ลูกค้าที่ไม่ได้มีอายุหน่อยอะไรเงี้ยหนูจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า
โอถึงหมดปัญหาเรื่องการปวด เมื่อยตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอรู้สึกว่า
ลูกค้าส่วนมากคือเราแบบลูกค้า
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับโอแล้วแบบโอ
ถ้าเป็น อย่างผู้หญิงอะค่ะพี่ ก็คือถ้าเกิดหนูมีแฟนแบบว่าอายุเยอะเงี้ยค่ะ
กินแล้วมันทำให้โอรู้สึกว่า
ก็คือหนูให้แฟนหนูทานตัวนี้เลยเพราะว่าก็แฟนเนี่ยเคยทานไปแล้วก็เป็น
โอไม่ปวดเมื่อยแล้วก็เหมือนว่าตัวเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นตัวมีสารสกัดอย่างหนึ่งที่มีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงช่วงแบบ
อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงเรา เอาแค่ผู้ชายแบบว่า
กระดูกและไอตัวข้อกระดูกเราอะค่ะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราเดิน
ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องแข็งเลย หนูก็บอกว่าโอเคตัวแค่นี้ค่ะพี่มัน
ไม่รู้สึกปวด
พอเราแข็งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแข็งตัวยาวนาน
ตามข้อแล้วเรารู้สึกว่าเรา โอกินแล้วตัวเนี้ยมัน
อันนั้น ก็โอเคค่ะ
ตัวนี้มีเครื่องหมายอย.นะคะแล้วก็มี
ถ้าถามว่า ถ้าสมมติว่าแข็งตัวเสร็จ
ผ่านการประเมิน
เรารองเท้าแบบว่า
ของ GMP นะคะตัวเนี้ย
ไม่ เราถึงไม่ได้โดน
ก็คือ
วิ่งมันก็ไม่ได้แบบ
ก็รับประทานไป3 แผงจะเข้าแผงที่ 3แล้วโอรู้สึกว่า
มันไม่ได้โดนใจเราง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่า
โอรู้
เราแข็งแล้วเราวิ่ง
สึกดีขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยโอก็
มันจะมีผู้หญิงบอกโอเคค่ะ
จะมารีวิวให้ก็คือบอกต่อตัวเนี้ยมันจะช่วย
พี่ รับประกันได้เลย นะคะ ซึ่งตัวนี้หนูก็เลยอยากแนะนำคุณลูกค้ามากๆเลยถ้ากล้า
ซ่อมแซมแล้วก็ดูแลสุขภาพกระดูกเรานะคะ Fortamin ตัวเนี้ยก็จะดูแลไประยะยาวแต่ถ้าเป็นเจลพวกเนี้ยจะแค่เป็นช่วย
ในเรื่องของการแข็งตัวค่ะตัวนี้โอเค แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความใหญ่ยาวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ ทาน พี่ ก็คือความยาวค่ะ
บรรเทาแล้วก็ยับยั้งในขณะที่เรามีอาการปวดแค่นั้นเองแต่ตัวเนี้ย
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้าง แบบยากที่มันจะใหญ่ที่จะยาวเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ
Fortamin เนี้ยมันคือมันตอบโจทย์สำหรับโอมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับโอนะโอแบบ
ถ้าเลือดออกเลือดออกอะไร นะคะคืออันนี้ต้องใช้เวลานะถึงจากความเรื้อรังที่
คือมีการเดินแล้วก็ ยืนเป็นเวลานานๆอ่ะมันจะมีปวดตามข้อเท้าอ่ะโอเป็นประจำอ่ะแต่ตั้งแต่โอทาน Fortamin ไปอ่ะ
เราเราถึงจะเห็นผลแต่อาการแข็ง แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการแข็งตัวค่ะพี่อันเนี้ยเรากินแค่เดือนเดียวเราเห็นผลได้เลย
มันไม่มีอาการเหล่านี้เลยอ่ะ
นะคะแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยหนู
โอแนะนำนะคะตัวนี้